เคยอยู่ละแวกนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าบ้านที่เราเคยอยู่เนี่ยเขาทำอะไรกัน นี่คือบ้านที่เราเคยอยู่นั่นเพื่อน
おう。
นี่
服を売ってるわ。
เขาขายเสื้อผ้า นี่ค่ะ มีรถมาจอดอยู่สองสามคัน โอ้โห เป็นซูเปอร์ที่เราเคยมาช้อปปิ้งนะ โอ้โห พนักงานมารุเซงใจดีมากเลยฮะหล่อนยังอยู่หรือเปล่านะ ชียังอยู่หรือเปล่านะ ชีแบบว่า ตอนนั้นแบบภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเลยอะเราไปสถานี รถไฟหรือสถานีอะไรต่างๆ เดินไปฝั่งนี้นะจ๊ะ
うん。
ฮิกาชิซันโจนะจ๊ะ เมื่อก่อนเดินสิบนาทีก็ถึงละ เดี๋ยวนี้ขับรถครึ่งชั่วโมงจ้า นี่คือไปรษณีย์เดี๋ยวไปรษณีย์ที่เราเคยมาส่งผักนั้นเพื่อน คิดถึงอ่ะ ไปรษณีย์ก็ใจดีใจดีตรงนี้นะ ใจดีมาก <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวคุยตาอ๋ออยู่ตรงโน้นนะ ไปรษณีย์ใจดีกับเรามากเลย
あったあった。ここだ。
นี่มาขายผักขายอะไรนี่ ส่งผักตรงนี้นะโหโหโอ้ยแน่
うん。メルカリとか、いろいろ出したり。
ส่งขายของในเมอริคารินะจ๊ะ จักรยานนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ うん。
ก็ตอนนี้วันนี้วันพุธเป็นวัน ไม่ใช่เป็นวันหยุดหรอก แต่วันนี้หยุดนะคะ ก็หยุดลาพักร้อนมาทำธุระนิดหน่อย ที่อำเภอคามานะ แล้วก็เลยแวะมาดูที่เราเคยเช่าเมื่อกี้ที่เราเคยอยู่ เมื่อก่อนอยู่ในอำเภอนะคะเพื่อน อืม ตอนนี้ย้ายไปอยู่บ้านนอกแล้วนะคะ ก็มาพูดถึงบ้านเช่า ที่เห็นเมื่อกี้ที่เขาขายของอ่ะก็คือบ้านแบบเก่ามากนะเชโตเสียงลมแรงค่ะ บ้านเก่าประมาณสามสิบปีแล้วหนาวหนาวเย็นมากเมื่อก่อนนะ ไปอยู่ตรง ไปอยู่ตรงที่บ้านนอกตรงนู้นหนาวหนาวยังไม่หนาวเท่าตรงนี้เพราะว่าบ้านนี่สำคัญนะคะเพื่อน ถ้าเป็นบ้านเก่าๆแบบเก่าๆเนี่ยโอ้โหรับรองหนาวแน่นอนนะจ๊ะฟูรุยูจิซามุยเชียว
うん。
อ่าเพราะฉะนั้นนะใครแบบซื้อบ้านแบบมือสองบ้านร้างบ้านเริงเนี่ย ต้องรีโนเวทแบบยกใหญ่นะคะเพราะมันจะหนาวมากเลยในช่วงฤดูหนาวนะเพื่อนนะก็มาเล่าถึงค่าเช่าบ้านที่เราเช่าอยู่นะคะเอ่อเมื่อกี้นะให้ดูแบบสภาพเมื่อกี้เอ่อตอนนี้เขามีคนมาเช่า ขายเสื้อผ้ามือสองแล้วนะแบบโอ้โหเราก็เลยแบบแวะไปดูหน่อยนะ เออก็น่าจะใช้เวลาประมาณห้าปีนะแต่ก่อนมามาดูก็ไม่มีใคร เช่านั้นเพื่อนมีล่าสุดเนี่ยค่ะผ่านมาห้าปีมีคนมาเช่าแล้วนะ ไปอุดหนุนซะหน่อยไหม ก็ราคาค่าเช่าอันนั้นเป็นบ้านสองชั้นนั่นเพื่อนแล้วก็ห้องน้ำเป็นแบบโบราณอ่ะเป็นแบบส้วมส้วมหลุมอ่ะ นะราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเยนห้าหมื่นเยนหรือเปล่านะ เขาทำอะไรเนี่ยเขาซ่อมอะไร นั่นแหละค่ะแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวไปขอเอกสารภาษีก่อนเดี๋ยวมาเล่าต่อนะจ๊ะ ค่ะ ดอกสโนว์บอลนะคะ เริ่มจะสีขาวแล้วจ้า พาไปดูลุงลุงเพาะ เห็ดยังไม่เสร็จเลยนั่นเพื่อน เพาะหลายวันจ้ะ มีเวลาว่างก็มาเพาะนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดี
お、
สวัสดีครับ
うん。
ตอนนี้เพาะเห็ดเนี่ยค่ะ นั่นคือเชื้อเห็ดนะคะเหลือเพียบเลย ลุงก็ทยอยเพาะไปจ้ะ ให้กำมาแต่
使えた。見て。
มาตะ
三、三本あった。これ。
อืม
あれ、あれ。
โอ้
一、二、三本。
โห
これ二つ、
เคยสกุตะ
二つ終わった。これ終わった。
อ๋ออันนั้นเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ
あと三本。一、二、うん。
ก็กองไว้แบบนี้ละค่ะเพื่อนสโนมามะโอ้ยเตยเตะ
うん、あの、ストローみたいなのをかけとくな。
อ๋อโซกะอาโตแล้วก็ลุงบอกว่าเดี๋ยวจะเอา
うん。
ฟางมาคลุมนะ เดี๋ยวค่อยดูเป็นขั้นตอนไปอ่ะเนาะ โอ้ โห หน่อไม้เดี๋ยวพามาดูวิวก่อนนี่กลายเป็นจุดชมวิวของเราไปเลยนะคะ ไอ้หน่อไม้งอกแล้วนี่
お、タケノコ出てきた。
มาด่ะจิใจเนี่ย
あそこにも出てるよ、長いのが、うーちゃん。
เดี๋ยวก็โอ้
そう。
เจอ โอ้โหแต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยงามเลยอะ <laughs> หักหน่อไม้กันจ้า หรือ
今度さ、ここをテーブルにしてさ、ここでなんか食べる。
อ่า
ニュースはいだし。
そうだねこれลุงบอกว่าทำตรงนี้เป็นโต๊ะแล้วก็อาจจะนั่งกิน อะไรนะ นั่งทอดอะไรปีหน้าตรงนี้นะ แบบว่าบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรสักอย่างเนาะ
お、お塩油生きてた。
โคชิบุระ ยังเอาไปกินได้อยู่นะ เดี๋ยวพามาเดินดูฝั่งนี้บ้างเพื่อน เผื่อจะมีหน่อเจอหน่อไม้ เดินเล่นหลังบ้านอีกแล้ว
ほら、ウドなんか食べないうちに大きくなっちゃったわ。
โอ้โซระแน่ นี่ผักอุโดะ
おお、うーちゃん、これ、お母さんかぼちゃ植えたんだから、買わないで。
あ、そうか。ごめんね。อ่ะแม่ย่าปลูก อ่าคาบูชา <laughs> ปลูกคาบูชาปลูกฟักทองนะคะเนี่ยค่ะโอ้โห ว่าแล้วเชียร์แกต้องปลูกผักหลังบ้านนะ นะ นี่อันนี้ผักป่าอุโดะนะคะเพื่อนใหญ่ ใหญ่มากแล้วอะ แต่ถ้าจะเก็บยอดมันไปกินก็ได้นะเอาไปต้มแบบลวกจิ้มอะ กำลังมองหาว่าเราจะเก็บอะไรดี มีอะไรมาให้เก็บไหมเนี่ยตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะ ยามเย็นเราหาอะไรหาผักหาปลา อ่ะ ลุงต้องไปงาน งาน เพื่อนแกเสียไม่ใช่เพื่อนหรอกคน รุ่นเดียวกับแกเป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าเป็นบ้านโน้นนะเป็น ภรรยาบ้านโน้นนะต้องไปงานหกโมงนะ แต่ว่าภรรยาเขาเนี่ย เป็น คนรุ่นเดียวกับลุงอะนะแต่อาศัยอยู่ที่อื่นแต่ว่าแต่งงานกับคน บ้านนี้นะอายุ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลุงอะปีเดียวกันอะ ลุงเลยช็อกเลยผู้หญิงอะนะ เป็นมะเร็ง ลุงเลยแบบโอ้โห ลุงช็อกเราก็ช็อกเราก็ช็อกเหมือนกันเนาะ โอ้ ไม่มีจ้า สรุปแล้ว นะได้หนึ่งอันจ้ะ ดูสวนผักมะยาข้างบ้านนี่ก่อน โอ้โหโอ้โหใบ ใบผักอ่าเนี่ยเก็บกันเกลี้ยงเลยช่วงนี้เนาะ กินกันดีจริงๆโอ้โหมีปลูกดอกไม้กันเพื่อนมีปลูกดอกไม้ด้วย แอบดูแอบดูนู่นปลูกดอก อะไรเหลืองๆไม่รู้ ดอกไม้โอ้ยไม่ใช่ดอกไม้เออดอกไม้นั่นแหละอะไรนะ ที่กินได้อ่ะ อุ้ยไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนะไม่ได้อ่ะเป็นอะไรดอกอะไรวะ ดาเรียดอกดาเรียก็มี เป็นแตงกวาแล้วก็เป็น ถั่วลันเตาหวานนะจ๊ะโอ้ แกเก็บแกเก็บอ่ะ หน่อไม้ฝรั่งไปให้เราเนาะ ไปให้ไปให้ลูกแกนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ไปให้เราหรอกไปให้พวกเรานี่แหละนี่แกหักจากตรงนี้บอกแกปลูกตรงไหนวะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนแล้วก็นี่นะ หน่อไม้ฝรั่งเห็นไหมเนี่ยนะนะนะ ตอนนี้ก็จะเป็นสวนผักอปอไอแปะของแกนะอ่า พอได้กินอ่ะ อันนี้มีโหลแก้วครอบมันคืออะไรอ่ะเออ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ นี่ค่ะดอกผักกาดที่ก็ เก็บไปกิน นี่ก็ดอกผักกาดก็เก็บไปกินโอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอกบางทีลุงก็มาเก็บตรงนี้แหละ กินเกือบทุกวันนะดอกผักกาดเอาไปแบบว่าลวกแล้วก็ลวกแล้วก็ฝนหัวไอ ขิงแล้วก็ฝนขิงแล้วก็ราดราดแล้วก็ใส่ เออโชยุนิดหน่อยอร่อยอร่อยจ้ามันไม่ได้ขมนะ นี่ดอกอะไรไม่รู้อะแบบ สวยๆนะนะคะ บ้านนอกก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนก็อยู่ ปลูกผักกินเองแล้วก็มีเงินเกษียณ แบบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เออ นี่ค่ะนี่ก็เป็นน้ำที่แบบว่า ถ้าแบบปล่อยให้ชาวนานะเนี่ยนะ ไหลผ่านบ้านด้วยเพื่อน นี่ วันนี้เราก็เอา เราก็เพาะแตงโมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพาะ นี่ค่ะพวกสลัดต่างๆก็งอกแล้วจ้า แต่พริกไม่งอกนะคะมะเขือที่บอกว่าตายก็ นี่ต้นที่ ต้นที่แบบเขียวๆก็เอามา มาลงแยกแบบนี้นะคะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ แค่ประมาณนี้ถ้าเขารอดก็โอเค